สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมครับเสี่ยบิ๊กรถบ้านสะก้าวเจริญยนต์นะครับ วันนี้พามาดู นิสสันมาร์ชนะครับ คันเล็กๆนะครับผม สีขาวมุกสวยๆนะครับผม อันนี้เพิ่ง เข้ามาใหม่นะครับ นี่ครับผม สีขาวมุกนะครับไม่ใช่สีขาวธรรมดานะ สีขาวมุกนะครับผม นี่ ให้ดูรอบคันก่อนครับ คันนี้เราก่อนหน้านี้เราลงคลิปแล้วนะครับตอนซื้อเข้ามา สภาพไม่ได้ล้างกับตอนนี้สภาพที่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่างกันแค่ไหนนะครับ ก็จะดูใสสะอาดขึ้นกว่าเดิมนะครับ คันนี้งวดเท่ามอไซค์นะครับผม งวดเท่ามอไซค์ นี่ครับ เดี๋ยวดูรอบคันก่อน คันนี้มีล้อแม็กมาพร้อมนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเรามาดูล้อแม็กกันก่อนครับสเปคล้อแม็กสเปคยาง แบบไหน คันนี้เป็นแม็ก ของ เอส เอส อาร์ นะครับสีดำนะครับผม รัดยาง หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า นะครับ มาดูข้างหลังกันบ้างครับ ข้างหลังก็ รัดยาง หนึ่งเก้าห้า เหมือนกันครับ เหมือนกันสี่เส้นเลย ครับคันนี้ก็มีตำหนิตรงนี้นะครับผม นี่ครับ บุบมาเล็กน้อยตามสภาพการใช้งาน นักรบย่อมมีบาดแผลแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันก่อนครับ นี่ครับผม ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ตัดด้วยสีดำนะครับ ดูเพดานยังสวยๆนะครับไม่ช้ำ นี่ครับผม กว้างเหมือนกันครับเห็นแต่ เล็กๆนี้ข้างในก็โอเคครับกว้าง นี่ครับข้างในก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดู ข้างหลังกันบ้างครับ ช่วงท้าย ว่าจะกว้างแค่ไหน นี่ครับข้างหลังก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ ใส่ของได้ ก็พอประมาณนะครับ ก็กว้างก็ถือว่ากว้างนะครับ สวยครับ ตัวจริงสวยกว่าในรูปเยอะครับ ตำหนิอย่างนี้เดี๋ยวเราเก็บให้นะครับผม เดี๋ยวเราให้ดูก่อนนะครับว่ามีตำหนิตรงไหนบ้างคือเราซื้อเข้ามาก็จะประมาณนี้ นี่ครับผม ประตูเดิมนะครับ ตะเข็บเดิม ของเดิมนะครับผม สวยๆเลยครับ ล้อแม็กใหม่ๆเงาๆเลยนะครับผม คุณภาพครับ เดี๋ยวเราจะมาดูห้องเครื่องกันบ้างครับ ว่าจะ สวยไหม เต็นท์เราซื้อรถมาก็จะ ประมาณนี้คัดสรรมาเป็นพิเศษนะครับ นี่ครับผมห้องเครื่อง เหมือนเดิมครับเงาเงาเหลี่ยมๆเลย ห้องเครื่องสวยๆครับ ไม่มีเยิ้มครับเหมือนเดิมครับผม นี่ครับ รถเก๋งห้องเครื่องก็จะประมาณนี้ ครับดูมุมไกลกันบ้างครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม ย้ำนะครับซื้อรถเต็นท์เรานะครับรับประกันเครื่องยนต์ให้หนึ่งปีนะครับผมทุกคันนะครับ มีบริการส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ ส่งทั่วทั่วไทยนะครับผม วันนี้เราอยู่ที่สาขาอำเภอบ้านกรวดนะครับ นี่ครับผม สาขาอำเภอบ้านกรวดนะครับ ราคาเบาๆครับผมสนใจสอบถามได้ครับเต็นท์สะเก้าเจริญยนต์นะครับสาขาอำเภอบ้านกรวดและอำเภอประโคนชัยนะครับ ใครหารถเก๋งใช้งาน คันนี้เลยครับผม คุ้มค่า ได้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ นี่ ออกรถเต็นท์เราออกง่ายๆครับเอกสารไม่ยุ่งยากครับผมไม่ต้องมีคนค้ำนะครับผม รายละเอียดโทรสอบถามได้ครับศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า สอง ห้า สอง หก สามนะครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ